ลงมาจากเรือข้ามฟากนี่ก็บ่หลายปานใดเนาะ วันนี้จะเป็นขาลงไปด้วยนี่ท่านผู้ชมนี่ หลังจากขึ้นมาใกล้จะหมดก็ลงไปเลยนี่ท่านผู้ชม ลงไปเรือข้ามฟากเลยนี่ไปสาทรเนาะ เที่ยวเอเชียทิกแล้วก็ไปสาทรต่อเลยนี่ นี่ครับนี่ครับ โอ้ นี่ครับ นี่ครับเจ้าพระยาปิดเซ่ ขึ้นมาแล้วท่านผู้ชมขึ้นมาแล้วสามร้อยหกสิบคน ขึ้นมาจากเรือดินเนอร์ประเทศไทย ที่ว่าเยอะมากเกินไปไหมครับเยอะมากเกินไปจริงๆเนี่ยครับ ต่างชาติเยอะมากๆเลย คนอินเดียชอบเจ้าพระยาปิดเซธ ชอบเที่ยวมากๆเลยเนี่ยเห็นไหมครับ พระเจ้าบอกว่าคนอินเดียชอบมากินข้าวบนเรือดินเนอร์ ชอบมาปาร์ตี้ชอบมาจัดงานวันเกิดอยู่เรือดินเนอร์ประเทศไทยแล้วก็ชอบนัดเลี้ยงเพื่อน เพื่อนอยู่ที่เรือดินเนอร์ประเทศไทย จริงไหมครับ น่าจะจริงนะ เขาจะมาเที่ยวกันเยอะมากเลย อือหือ เขาจะด่ากันนะ เรือดินเนอร์ประเทศไทยเยอะมากเลยท่านผู้ชมล่องแม่น้ำเจ้าพระยาแทบแตกเลย เห็นไหมครับ มีแต่เรือดินเนอร์ทั้งนั้นเลยเนี่ยโอ้ ล่องลอยกันเต็มเลยเนี่ย เห็นไหมครับ ลำนี้ไวออกคิดเรือดินเนอร์ประเทศไทยท่านผู้ชมเนี่ย ตึกสูงๆสวยๆงามๆด้วยนะล่องแม่น้ำเจ้าพระยา เรือดินเนอร์ประเทศไทยครับสวยงามจริงๆลำนี้เมริเดียท่าเรือที่สองไอคอนสยามแต่ตอนนี้อยู่ เอเชียทิกท่านผู้ชมนี่เห็นไหมครับ เยอะมากจะจริงๆ โอ้โหสุดยอดเรือดินเนอร์ประเทศไทย นี่ครับนี่ครับ นี่ก็เป็นเรือข้ามฟากสาทรกับเอเชียทิกเป็นเรือของเอเชียทิก มาจากสาทรไปรับนักท่องเที่ยวมาจากสาทร นั่งฟรีขี่ฟรี นี่ครับโอ้ นักท่องเที่ยวมาจากสาทรมาเที่ยวเอเชียทิก ลงมาจากเรือข้ามฟากแล้วท่านผู้ชมนะคนอินเดียเนาะ ก็บ่หลายบันไดเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ นี่ครับ อินเดียก็อุ้มลูกมาด้วยนะ นี่ครับ นั่งฟรีขี่ฟรี เอเชียทิกจัดให้ สบายมากๆไม่ต้องเสียตังค์นู่นไง นะคนอินเดียเขาเจ้าก็อยู่ประเทศไทยมานานก็ พาลูกมาเที่ยวพาครอบครัวมาเที่ยว นี่ครับนี่ครับ โอ้ขึ้นมาก็ ลงมาจากเรือข้ามฟากนี่ก็บ่หลายบันไดเนาะ วันนี้จะเป็นขาลงไปด้วยนี่ท่านผู้ชมนี่ หลังจากขึ้นมาใกล้จะหมดก็ลงไปเลยนี่ท่านผู้ชม ลงไปเรือข้ามฟากเลยนี่ไปสาทรเนาะ เที่ยวเอเชียทิกแล้วก็ไปสาทรต่อเลยนะ นี่ครับนี่ครับ โอ้ นี่ครับ เอเชียเทคนี่ครับกำลังวิ่งเลยนี่วิ่งวิ่งชาวญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นก็ชอบเรือพี นี่ครับ ผู้สาวผู้สาว โอ้โห ลงเรือข้ามฟากนั่งฟรีขี่ฟรี เรือดินเนอร์เอเชียทิกท่าเรือที่สองมาส่งนักท่องเที่ยวแล้วเนี่ยเจ้าพระยาปิดเศษเบอร์สอง ขอบสี สีเหลืองท่านผู้ชมขอบสีสีฟ้าน่ะรอยัน ปิดเศษเนาะ ท่าเรือที่ที่หนึ่งเอเชียเทค เนี่ยกำลังตีคู่กันเข้ามาเลยนะ นี่ครับวันนี้ไม่ตืดเด้อท่านผู้ชมเด้อเพราะว่าเป็นวันอีกวันหนึ่งเป็นวันสำคัญของคนไทยเนาะ นี่ครับเจ้าพระยาปิดเซ่ ไม่ตืดไม่ตืดวันนี้ ชมวิวอย่างเดียว ขึ้นมาแล้วท่านผู้ชมขึ้นมาแล้วสามร้อยหกสิบคน ขึ้นมาจากเรือดินเนอร์ประเทศไทย ที่ว่าเยอะมากเกินไปไหมครับเยอะมากเกินไปจริงๆนะครับ ต่างชาติเยอะมากๆเลย คนอินเดียชอบเจ้าพระยาปิดเซธ ชอบเที่ยวมากๆเลยเนี่ยเห็นไหมครับ พระเจ้าบอกว่าคนอินเดียชอบมากินข้าวบนเรือดินเนอร์ ชอบมาปาร์ตี้ชอบมาจัดงานวันเกิดอยู่เรือดินเนอร์ประเทศไทย แล้วก็ชอบนัดเลี้ยงเพื่อน เพื่อนอยู่ที่เรือดินเนอร์ประเทศไทย จริงไหมครับ น่าจะจริงนะ เขาจะมาเที่ยวกันเยอะมากเลย อือหือ เขาจะด่ากันนะ เจ้าพระยาปิดเศษเนี่ย อินเดียเหมา เป็นเรือเป็นลำเลยเนี่ยเห็นไหมครับเยอะมากเลยคนอินเดีย ก็ไม่ต้องแปลกใจคนอินเดียชอบอยู่ประเทศไทยนะครับ ชอบทำมาหากินอยู่ประเทศไทย เปิดธุรกิจ เยอะมากอยู่ประเทศไทย นี่ครับ เที่ยวไทยเยอะมากๆเลยนะ นี่ครับ อยู่ประเทศไทยเด้อท่านผู้ชมเด้อ เอเชียเทคติดกับถนนเจริญกรุงเด้อท่านผู้ชมเด้อ ถนนถนนเจริญกรุง นี่ครับ เขาจะมารอกันเยอะมากเลยตรงนี้ อ๋อวันนี้ร้านอาหารก็บ่ได้เปิดเพลงดังเด้อท่านผู้ชม บ่ได้เปิดเพลงนะ เพราะว่าเป็นวัน เขาเขาเรียกเป็นวันสำคัญของประเทศไทย เนาะ นี่อยู่เอเชียเทคนี่ท่านผู้ชมนี่ เที่ยวเรือดินเนอร์ประเทศไทยนี่ก็บ่ได้แบ่งชนชั้นเนาะ บ่ได้แบ่งชนเผ่า ก็ชนชั้นไหนก็เที่ยวได้ขอให้มีตังค์ซื้อตัว ศาสนานั้นศาสนาไหนก็เที่ยวได้ขอให้มีตัวซื้อตัว เนาะ นี่ครับ แต่ก็แต่งตัวเรียบร้อยหน่อยเนาะ แต่งตัวสวยๆงามๆนี่ครับ พระเจ้าเที่ยวไทยเด้อท่านผู้ชมเลย เรือดินเนอร์ประเทศไทย ตึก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 นี่ครับ อันนี้มาดูคนอินเดียนี่ท่านผู้ชม ตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมคนอินเดีย คนอินเดียเนี่ย เปิดธุรกิจอยู่ประเทศไทยนี่เยอะมากเลยนะครับนี่ งานวัดแขกอินเดียเนี่ยโห ยิ่งใหญ่อลังการเลยนะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ประเทศไทย ก็เป็นประเทศที่สองของคนอินเดีย นี่ครับสาวสวยถ่ายรูปท่านผู้ชม พระเจ้าก็จะไป ขึ้นรถอยู่ อยู่ถนนเจริญกรุงแต่ส่วนใหญ่คนอินเดียเขาก็ กลับกลับบ้านเองกลับห้องเองกลับที่พักเองเพราะว่าเขาจะอยู่ใกล้ๆแถวนี้แหละ แต่ส่วนใหญ่นะครับ นี่ครับประเทศไทยครับ ประเทศไทยเอเชียเทค เขาเจ้าเจริญรุ่งเรืองเขาเจ้าก็ทำสถานที่ท่องเที่ยวได้สวยหรูมากๆเลยนี่ครับชิงช้าสวรรค์ แล้วก็เอเชียเทคนี่ครับความสวยงาม ความหรูหราของเอเชียเทค